ไอ้พวกนี้เนี่ยมึงเล่นละครต้มคนดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นพวกผีเข้าผีออกผมอุตส่าห์เมื่อวานนี้นะเฮ้ยมึงอย่าทะเลาะกันแต่ไม่ใช่อยู่ๆกลางวันกลางคืนมันกอดกันแล้วไม่เนียนเลยอ่ะจะทำอะไรก็ให้มันเนียนหน่อยที่
อืม อืม ค่ะ
คุณปิยบุตรไม่ยุ่งอะไรกับพรรคก้าวไกล
เขาถือว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งไง
อืม
ก็
<laughs> อนาคตใหม่มันต่อมาเป็นก้าวไกล
คุณหมด คุณหมดสภาพไปแล้วอ่ะ
ใช่เขาไม่ให้ยุ่งการเมือง
อืมอืมอืม
อย่าไปยุ่ง
มันคนละพรรคแล้วอ่ะคุณมายุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้วถูกตัด
แล้วคุณ
ถูก
สิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอืม
ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่มายุ่งพรรคก้าวไกลเพราะคุณคนละพรรคกัน คุณอยู่อนาคตใหม่คุณตอนนี้ก็อนาคตคุณไปหาอนาคตใหม่เองใช่ไหมอนาคตในโลกทิพย์ของคุณต่อไปใช่ไหมมายุ่งกับก้าวไกลทำไมอันนี้วิธีการหาเสียงแบบตื้นๆนะชาวบ้านพวกบ้องตื้นตามไม่ทันก็อย่างแบบแค่ว่า ทำแล้วทำอยู่อยู่ต่ออะไรพวกนี้นะมันเกมหาเสียงตื้นๆพวกบ้องตื้นนะที่ตามไม่ทันนะอันนี้ก็เหมือนกัน
ยังไง
สร้างเล่นปาหีให้คนดูดึงดูดให้เป็นข่าวคนจะรู้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาจวบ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 อย่างเงี้ยธรรมดาโธ่
เออ ค่ะ
เหมือนกันนะทำแล้วทำอยู่อยู่ต่อทั้งหมดเนี่ยเกมหาเสียงนั่นแหละเป็นลีลาคือไม่มีมุกใหม่แล้วไง
จริงเหรออันนี้คือ
คุณต้องเช่นแบบนี้แหละ
เออ
พอพวกบรรดาโซเชียลแห่กันตามใช่ไหมโอ้ตามเพราะตอนนี้ก้าวไกลมีปัญหาไงคือเขาไม่พูดถึงเรื่อง112แล้วไง
เหรอเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็พวกกับ พวกสามนิ้วก็เลยเกิดอาการมึนชาขึ้นมาใช่ไหมนี่จุ๊บกันไปเหมือนพวกนั่นเลยอะ พวกอะไรนะบันดาะอะไรที่เขาทำอะไรอยู่นะ
ดูตอนดูแบบแทบจะเข้าไปหอมแก้มซุกห้องซอกหูกันแล้วว่าพี่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ที่เราเห็นกันอยู่
เมื่อก่อน เขาทำในสภามาคู่ใช่ไหมก่อนหน้านู้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า นี่เป็นอีกคู่หนึ่งมั้ง
เออเออ
ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม อีกคู่หนึ่งหรือเปล่า
แล้วเท่าพิภพนี่ดีดมากเลยนะดูเท่าพิภพที่ลุกขึ้นเฮเมื่อกี้เนี้ย
บอกไอ้พวกเองเล่น
ดีดมากท่าทางจะดีด
บอกเล่นสมบทบาทตีบทแตกเว้ยตีบทแตกเว้ยสมบทบาทเว้ยนะ ตีบทแตกจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหมายความว่า
เดี๋ยว ต้องหามุกใหม่
พี่โสมองว่าอันนี้มันคือฉากหนึ่งอะคะแกล้งทำเป็นขัดแย้งให้เห็นว่าประชาธิปไตยมันก็แค่มีความเห็นต่างกันแต่สุดท้ายก็อยู่ร่วมกันได้ก้าวเดินกันต่อไปอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ พวกสามนิ้วยังเชื่อว่าที่จริงมันก็ยังทุกอย่างไม่ทิ้งขว้างอุดมการณ์นะยังมีเหมือนเดิมนะยังเอาอยู่ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่พิธายังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะพวกเราเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย เกมตื้นๆโถ่เอ้ย
ทำตัวเป็นคนรุ่นใหม่แต่มันไม่ใช่ นะอันแรกก่อนเลยก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเมื่อวานผมบอกให้ดีกันซะใช่ไหมดีกันเถอะไม่ต้องไปทะเลาะกันอย่างนี้หรอกนะ เพราะว่าคุณปิยบุตรเขามีปัญหา เขาหลังจากโดนเอาออกไปจากเป็นกรรมการบริหารพรรคเขาก็ไม่ได้มีบทบาทในพรรคเต็มที่ แล้ว
ค่ะ
คุณพิธาเข้ามาบริหาร ก็บริหารก็มีปัญหาภายในถึงขนาดกลุ่มเส้นด้ายหลายกลุ่มก็ออกไปนะฮะเพราะว่าอยู่ไม่ได้กับความไม่เป็นประชาธิปไตยผมถึงบอกว่ายังไม่มีพรรคไหนหรอกในประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย มันเป็นทุนนิยมเป็นไอ้พวกอ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยกับอ้างตัวเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่เลย คุณดูวิธีกอดจูบกันดิวิธีเป็นกอดกันเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ละครน้ำเน่าในทีวีที่ตบจูบตบจูบ ไม่ใช่เป็นคนรุ่นใหม่เลยนะไอ้ลักษณะแบบนี้วิธีคิดแบบนี้วิธีทำแบบนี้นี่นะผมคิดว่ามันเป็นคนรุ่นเก่าด้วยแต่แอบอ้างตัวเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่ทำอย่างนี้หรอก
อืม
คุณต้องใจกว้าง คุณเป็นนักวิชาการก็ต้องเป็นนักวิชาการที่ใจกว้าง ใช่ไหมแล้วที่สำคัญเมื่อวานผมบอกไงไหมพวกคุณทำอะไรกันอยู่ คุณหลอกเด็กให้มันไปติดคุกหลอกเด็กให้มีบาดเจ็บหลอกเด็กกำลังจะตายบางคนไม่ยอมกินอาหาร แล้วพวกคุณมาทำอะไรกัน ใช่ไหมอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นดัดจริตของไอ้พวกดัดจริตที่เขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วอยากมีอำนาจแล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามีอำนาจในพวกนี้จะบริหารเป็นไหม แค่รับบริจาคเงินเบเดยังเคลียร์ไม่ได้จนวันนี้เลย ให้เขามาบริจาคเงินนะ แต่แจกเงินไม่เป็นเลยจะแจกเงินให้เขาเนี่ย ยังมีปัญหากันเอง เห็นไหม ผมถึงมองว่าคนพวกนี้ไม่มีความสามารถจริงๆและสำคัญที่สุดนโยบายทางการเมืองไปเอาเราอะไรกับเจ้าอ่ะ ไอ้ที่เป็นอยู่ทุกวันที่มันคอร์รัปชันที่ ชูวิทย์มันด่าทุกวันเนี่ยคือ 2-3 กลุ่มเท่านั้นเอง หนึ่งนักการเมืองบริหารชาติ ใครไปบริหารล่ะ คนอย่างคุณธนาธรเนี่ยนะใครไปบังคับคุณธนาธรล่ะ มาอ้าวมาอันที่สอง เรื่องที่คนพวกนี้เนี่ยนะ จะบริหารประเทศนโยบายเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้การคอร์รัปชันไอ้ปัญหาทั้งหมดที่เลวร้ายในวันนี้ต้นเหตุปัญหาทั้งหมดมาจากนักการเมือง ข้าราชการแล้วพ่อค้าที่สามาน เนี่ยผมถึงบอกว่าคุณธนาธรพวกนี้ มันเด็กน้อยเลย นักเรียนฝึกหัดเลยในการที่จะเข้า มาทางเวทีการเมือง นะเพราะงั้นผมดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมยังกับคุณเก๋ยังบอกเลย ไม่นึกว่ามันเนี่ยนะขอใช้คำว่ามันนะไม่ว่ามันเนี่ยนะจะต้มคนดูขนาดนี้แล้วแถมยังมากอดกันเอาเป็นเอาตายอีกแค่วันเดียวอะ ไอ้สื่อมวลชนหลายคนเขาคอยกัน <laughs> เขาบอกว่าไอ้มันต้องไม่ยอมกันแน่ มันต้องมีปัญหาต่ออีกถึงขนาดคุณปิยบุตรบอกเลยจะเขียนต่อให้ครบ
เออ
จะเขียนให้หมดเลยแล้วจะออกรายการเพื่อไปออกรายใครเชิญไปก็จะไปออกจะไปเล่นงานพิธาแล้ว
เหมือนพร้อมแฉพร้อมแฉใช่ไหมพร้อมไปพูดเออพร้อมไปพูดในรายการทีวี
เห็นไหม แล้วก็แฉไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ยังไม่มีรายละเอียดออกมา ก็นี่เท่ากับอะไรไหมไอ้พวกนี้เนี่ยมึงเล่นละคร นะต้มคนดู เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นพวกผีเข้าผีออก ผมอุตส่าห์เมื่อวานนี้นะเฮ้ยมึงอย่าทะเลาะกันแต่ไม่ใช่อยู่ๆกลางวันกลางคืนมันกอดกันแล้ว
อืม อืม <chuckles>
ไม่เนียนเลยอ่ะจะทำอะไรก็ให้มันเนียนหน่อยสิจะดีกันก็ให้มันมีเหตุผลหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมการดีกันของคนเนี่ยไม่ควรจะทำแบบนักการเมือง ที่มันสามานนะ
ผมไม่เข้าใจว่าคุณปิยบุตรคุณปิยบุตรไม่ยุ่งอะไรกับพรรคก้าวไกล
ค่ะเชิญค่ะพี่โส
เอา เขาถือว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งไง
อืม
ก็
อนาคตใหม่มันต่อมาเป็นก้าวไกล
คุณหมด คุณหมดสภาพไปแล้วอ่ะ
ใช่เขาไม่ให้ยุ่งการเมือง
อืมอืม
อย่าไปยุ่ง
มันคนละพรรคแล้วอ่ะคุณมายุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้วถูกตัด
แล้วคุณ
ถูก
สิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอืม
ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่มายุ่งพรรคก้าวไกลเพราะคุณคนละพรรคกัน คุณอยู่อนาคตใหม่คุณตอนนี้ก็อนาคตคุณไปหาอนาคตใหม่เองใช่ไหม อนาคตในโลกทิพย์ของคุณต่อไปใช่ไหมมายุ่งกับก้าวไกลทำไม ก้าวไกลเขาพยายามจะฉีกตัวออกมาคือไม่อยากจะยุ่งเรื่อง112ใช่ไหมเพราะว่าทางนั้นคือทางตันและเป็นทางอับแสงและมีแต่
ค่ะ
เคราะห์ร้ายรออยู่ก็พยายามแยกไปคุณปิยบุตรยังก้าวเข้ามาบอกเอ้ยผมยังมีส่วนอะไรนะแต่ถามว่ามีส่วนอะไรล่ะ คุณธนาธรยังไม่มีส่วนอะไรเลยซ้ำไปเพราะคุณอยู่อนาคตใหม่คนละพรรคกัน อันนี้คือความเป็นจริง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องคุณพิธากับพรรคของเขาไม่เกี่ยวคุณธนาธรหรือคุณปิยบุตรและคุณแม้กระทั่งคุณผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยนะคุณช่อ
คุณช่อคุณช่อ
ไม่มีเกี่ยวอะไรเลย คุณช่อยังดีที่ไม่มายุ่งไม่มีข้องแวะอะไรด้วยนะ
เออจริง
แต่ถามว่าปิยบุตรกับคุณธนาธรคุณต้องไปอยู่ในโลกที่ของคุณต่อไปแล้ว
ค่ะ
โลกที่คุณไม่มีสิทธิ์อ่ะ นะคุณก็จะนอกเวทีการเมืองไปแสดงความเห็นทางการเมืองตามเวทีต่างๆพวก FCCT อะไรโน่นก็แล้วแต่ แต่ไม่ได้ยุ่งในเวทีสนามอย่างเป็นทางการของการเมืองไม่มีสิทธิ์แล้ว
เมื่อวานคุณพิธาหลังจากที่เขาดีกันเนี่ย
ศาลห้าม
มันมีคำพูดที่หลุดออกมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณปิยบุตรเนี่ยไม่ได้เข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับพรรคนะว่างั้นเพราะว่าไม่ได้เข้ามาจึงทำให้มีช่องว่าง ใช่ไหมที่ไม่สามารถคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้น ไอ้คำพูดคุณพิธาเนี่ยนะพูดออกมาเนี่ยเขาเรียกว่า พูดในช่วงที่มันไกล่เกลี่ยกันแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่และคุณโสพลพูดถูก คุณปิยบุตรเป็นถ้าให้ผมพูดนะเป็นนักวิชาการที่ ออกจากใจแคบไปหน่อย
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ